เนี่ยเดี๋ยวสิบอกก่อนเนี่ย อันตัวนี้คือปุ่มเปลี่ยนภาษาบันไดนี่
ตัว
ปุ่มเปลี่ยนภาษาบ่ต้องจดก็ได้บ่ต้องจด
เออปุ่มเปลี่ยนภาษา
เป็นปุ่มเปลี่ยนภาษา
เออ
เนี่ยแล้วก็ภาษามันสิมียัง
โอ้ตัวพิมพ์
ตัวพิมพ์ก็ภาษาไทยภาษาอังกฤษนะแต่ภาษาไทยสิมีสองอย่างนี่ยังสระแอซอสิงสิ
เออเออเออ ย้ำสองครั้ง
บ่
บ่ย้ำ
ย้ำสองครั้ง สั่นกดธรรมดาเลยกดพิมพ์มันสิเป็นสระแอออ่างคือสิเป็นข้างล่าง
เออ เออ
เป็นหม้อมาเป็นหยังข้างล่างสั่นจากพิมพ์ข้างบน ต้องกดตัวนี้นำ เนี่ย ตัวนี้ใส่มือหนึ่งกดตัวนี้ไว้แล้วเรามากดมันสิเป็นชอชิง
อ๋อ
ตัวนี้เป็นชอชิงเป็นซอกาเซอร์เป็นซอฤาษี
เออ
สั่นเรากดตัวนี้ไว้ถ้าสั่นเราปล่อยตัวนี้
เออ
มันเป็นสระอา สระอิหยังไปนะ
เออ
นั่นน่ะ อันพวกนี้ก็ อันนี้บ่ต้องนั่นดอกนี่อัน
บ่ต้องไปยุ่งมัน
อย่าเฝ้ายุ่งมันสิเป็นขั้นตอนใหม่
เออ
อันนี้ก็ขั้นตอนใหม่ คือมันสิเป็นแนว ขึ้นมาแม่มันหยัง มันสิเป็นแนวยากขึ้นไปนะ
เออ
เนี่ย ตัวสเปคนี่ตรงนี้ คือเว้นภาษา
หยุด เว้น
เว้นเขากดไปว่าเขาพิมพ์อยู่นี่เว้นเว้นเว้น เขาพิมพ์อยู่นี่มันตัวหนังสือเว้นไปอยู่แล้วถ้ามาพิมพ์ต่อ
เออ
คือเว้นระยะบรรทัดภาษานี่กดไป
อืม
ตัวลบกว่านี่
ลบ
เนี่ยลบหมองนี้เนี่ย
อ๋อลบตัวลูกศรชี้นี่
จนพิมพ์ผิดก็ลบนี่ลบแป๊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 บเนี่ย
เออ เออ
อันนี้ก็ สั่นบรรทัดต่อมากดนี่
อ๋อบรรทัดสอง
บรรทัด สองต่อมากด enter
enter
พอกด enter ลงไป
เออ
แล้วเราจะพิมพ์กลางเขาก็เคาะตัวนี้ไปกันนี่เคาะตัวเว้นน่ะนะ
เออ
มันก็สิไปมาเดี๋ยวเขาจังพิมพ์เคาะคือมันเว้น
เออ
มันสิสามารถเลื่อนไปเลยนี่เลื่อนตัวหนังสือไปไปไปจังซี่
เออ
มาพิมพ์อยู่นี่ก็ได้ แสดงตัวหนังสือถอยไปกลับมาพิมพ์ก็กดตัวนี้
เออ
กดตัวนี้ตัวหนังสือสิถอยกลับมา
อืมสองตัวนี้เห็นบ่เออจำได้แล้ว
มันอีหยังออกมานี่ Windows มันเป็นหยังนี่โอ้ย Windows มีปัญหาเด้นี่ แสดงว่าหลวงพี่แขกไปลบหยังบ่ เนี่ยพวกภาษาอังกฤษก็ธรรมดาธรรมดานี่
เออ
อันนี้คือภาษาซื่อๆ
เออส่วนมากก็ภาษาไทยล่ะ แล้วตัวนี้เด้
อันใด เนี่ย
เออ
อ๋ออันนี้เป็น Windows บ่ต้องกดก็ได้เพราะ Windows นี่หมายถึงสั่นโปรแกรม สั่นนี่มันบังหน้าจอไว้หมดเราบ่สามารถเปิดได้แล้วเราหาหม้องกดบ่ได้นะเรากดตัวนี้เนี่ย
เออสมมุติไอ้ดูหนังดีๆน่ะมันมีภาพขึ้นมาซ้อนน่ะนะมันเอาออก ถ้าเราเอาออกเด้
กดปิดนี่เด้ เนี่ยกดกากบาทปิด
กดกากบาทภาพซ้อนมันจะหาย
กดกากบาทนี่คือการปิด กากบาทนี่คือการปิดเนี่ยกลับมาเอาอันนี้ไว้ อันนี้แล้วเนาะ กลับมา เนี่ย ลบขยะในขยะนะลบมันสิมาอยู่นี่นะครับคลิกขวาแล้วมาคลิกนี่ โอเคจังซี่ ก็คือลบขยะบัดนี้ก็ ดับเบิลคลิกนี่นี่ หรือเราสิคลิกทางขวาก็ได้คลิกทางขวาสิเป็นจังซี่ เทื่อหนึ่งแล้วมากด Open ทาง คลิกขวาเป็นแล้ว Open ทางซ้ายนี่มันมีสองหม้องกันบ่
อืม
แต่ว่าสันใส่ที่เดียวคือดับเบิลคลิกสองเทื่อแป๊บๆนั่นน่ะ สันคลิกขวาจังซี่ก็ปึ๊บเทื่อหนึ่งมีหน้าต่างมาคลิกเทื่อหนึ่ง ขวาแล้วมาซ้ายนี่ก็จะเปิดได้สิซ้ำกันนะ มีค่าเท่ากันกับเฮาอั่น มีค่าซ้ำกันกับเฮาอั่น ดับเบิลคลิก เฮาคลิกทางนี้ก่อนแล้วมาพี่ อันนี้หมุนนี่นี่
หมุนนี่หยังหมุนหาหยังอันนี้หมุน
นี่สมมุติว่าใส่ละเพลง สุกเพลงบ่ล่ะ เพลงเพราะจังซี่ เฮาก็นี่ หมุน
หมุนอ๋อหมุนหมุนค่อยๆ
ค่อยเลื่อนมาเพลงหยังมีแต่ม่วนแหน่จังซี่ พอ
เราก็คลิกปั๊บ
เขาข้างโค้งหาการดับเบิลคลิก เนี่ย ดับเบิลคลิกมันก็ขึ้นมา เนี่ย เอา
ถ้าเอาตัวนี้ออกก็มาไอ้
บ่ปิดบ่ออกจังไดก็ ส่วนเอาตัวนี้ออกก็ปิดนี่เด้อันนี้บ่เกี่ยวอันนี้มันเป็นหน้าต่างของอันพี่
เจ้
ของเพลงพี่
มาปิดเอาตัวนี้เห็นบ่
เนี่ยแต่ละโปรแกรมขึ้นมาสิมีของหม่องปิดของมันอยู่
อืม กากบาทมีหม้องปิดไอ้ที่ว่ากากบาทนี่คือหม้องปิดแม่นบ่
ก็ว่าต้องปิด
อืม
บัดนี้ก็ส่วนว่าเล่นเพลงเดียวมาล่ะ เล่นเพลงเดียวซ้อน อันนี้ เอาเพลงออก นี่ กดข้างขวาปุ๊บ เนี่ยเอาออกทั้งหมดเนี่ย เอาออกแล้ว บัดนี้สิเขามาเป็นอัลบั้มเห็นบ่ล่ะ กดบวก ปึ๊บ เนี่ย เรียกโฟลเดอร์
ไฟเตอร์โฟลเดอร์
ปึ๊บ การเพิ่มเพลงลงในนี่ดิ
อืม
เขาก็เรียงตัวบัดนี้ เพลงเพราะเพลง สตริงเก่าเพลงก็ว่าไปนะ
อืม
เนี่ยมันจะสตริงเก่าเพราะจังซี่ กดคือโอเค ปึ๊บ นั่น มันก็สิเข้ามาหมดแล้วดิเนี่ย สตริงเก่าบ่นั่นดี อยากเล่นหยังก็ คลิกนี่ก็ได้ คลิกนี่แล้วก็มากด Enter ก็สิดับเบิลคลิกก็ได้
กด
กด Enter ก็ได้ ดับเบิลคลิกเลย เนี่ย คือเขาพวกดีเจนี่เห็นบ่ล่ะเขาเอาเพลงนี้ครับต่อไปนี่เขาก็สิ เอาเขาใส่โปรแกรมเนี่ย เขาก็สิเลื่อนเพลงที่ต่อไปจังซี่ปัตเตลาเล่นบ่ลงมาต่อจังซี่ อันนี้คือเพลงเขาเนี่ย บัดเราสิเอาออกเขาก็ลบคือเก่านั่นเนี่ย คลิกขวาแล้วก็เอาออกทั้งหมดจังซี่
อืม
นี่ เพิ่มกดคือเก่าหั่นล่ะเพิ่มครับโฟลเดอร์ เพลงเพราะ เออ อยากฟังเพลงหยังก็จั่งซี้จิกไปเลย
อืม นี่ลองไอ้นั่นดูลองไอ้ดูหนังดูแบบเดี๋ยว
หนังอันใด
แบบไอ้ลองเรียกหนังดูแบบหนังไอ้สมมุติไอ้ เออสมมุติตลกอย่างเงี้ย เสียงอีสานนี่ เรา
เบิ่งคลิปน่ะ
เออวงไอ้วิดีโอนะเสียงอีสานอย่างงี้นะ
อันนี้ปิด นี่กัน
ปิดอืม
ปิด เสียงอีสาน
เออ
ก็เข้านี่ล่ะนี่
เข้าใด
กดนี่ กดนี่มันเชื่อมต่อได้ก็กดขึ้นมา
แล้วว่ามันมีอันนี้อิหยังประวัติติ
YouTube เนี่ย ว่าพวกนั้นบ่ต้องเข้าไปดอก
แล้วมาตรงใด
YouTube นี่
YouTube
เออเบิ่งหนังนี่ YouTube
เออ
ส่วน Google นี่มันเป็นค้นหาหมดซุแนว มันเป็นเจ้าของเดียวกัน
อ๋อ
YouTube กับ Google น่ะ
อ๋อๆๆ
เนี่ย เนี่ย
อืม
เนี่ยก็เลือกเบิ่งเรื่องใด
ฮัลโหล
เออ
อืม
โปรแกรมนี่มันรันขึ้นมาวะ
ว่า